สวัสดีครับผมคนดูสาวก อาร์ วี ทุกคนทุกท่าน เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่น Nakroth เหมือนเดิมนะ แต่ rank Diamond สาม สี่ดาว จะขึ้นห้าดาวกัน โอเค เดี๋ยวจะเป็นไง เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยดีกว่าครับ
ยินดีต้อนรับสู่
มาครับทุกคน
อาร์โอ วี
ตอนนี้เราก็มีสจวต แล้วก็มีอีเลน แล้วก็มีอลิส แล้วก็มีวอลคาร์ดนะ เฮ้ย ตอนนี้เราไหว เราไหว แล้วก็เริ่มฟ้านะ แล้วก็ไปจบแดง ส่วนมากผมจะเล่นฟาร์มฟ้ามากฟาร์มฟ้าแล้วก็ไปจบแดงนะ ไม่รู้อ่ะ ผม ผมชอบฟาร์มฟ้าแล้วก็ไปจบแดงอ่ะ ปีแล้วก็ฟาร์มไปก่อน เฮ้ย ฝั่งเขา ทาชิ offlane แล้วก็มีลอเรียวกลาง แล้วมีหน้า support แล้วก็เป็นวอลไฮเล่น carry นะผมเห็นจากใน minimap ด้านซ้ายอ่ะ ซ้ายบนอ่ะ นั่นแหละ แล้วก็ฟาร์มไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปเทคคลิปกลางนะ
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
ไปไปเฮ้ย mage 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 ลงล่าง ขอคลิปกลางก็ได้เพื่อน รู้สึกว่าฝั่งเขาเป็นซานิสฟาร์มนะ ใช่ไหม ผมว่าใช่ เฮ้ย เอาเลนบนเราแตก ใช่นั่นไง เลนบนเราแตกแล้ว มา มา
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
แล้ว มีน้องคนหนึ่งอ่ะ บอกว่าไม่ต้องออกดาบคีนะ เป็นออกเป็นในนั้นอ่ะ ที่ ที่อะไรนะ ที่มาใหม่อ่ะ ไอเทมมาใหม่ของสายโจมตีอ่ะ อะไร น้องเขาแนะนำมา ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นไอเทมอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย คลิปล่างเราได้เต็มเต็มเลยอะ คลิปล่างเราอ่ะ ดูดิ รวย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  ไอ้ซันนี่เขาจะตาย
โจมตี ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
มังกรก็จะเกิดนะ เฮ้ย เลนบนอ่ะ เลนบนทำอะไรกันอ่ะ เลนบนอ่ะ ไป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  รอด้วย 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 เฮ้ย รอเลี้ยว รอเลี้ยว เฮ้ย สนิท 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 อยู่นี่ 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 เพื่อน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  ผมจะแตก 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 ไม่เอาก่อน ไม่เอาก่อน เฮ้ย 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 ไปคลิปกลาง คลิปกลาง คลิปกลาง เฮ้ย ผมรู้สึกว่าสนิทกาตาสนิทอยู่บน แสดงว่าบัฟฟ้าเขายังไม่เอาดิ เดี๋ยวเราไปว่าฝาเขาด้วยนะ เฮ้ย นั่นไง นั่นไง เสร็จผมสิครับแบบนี้อ่ะ ผมชอบเลยอ่ะ ผมชอบเลยแบบนี้อ่ะ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เฮ้ยคลิปกลางมาคลิปกลางมา คลิปกลางมามีใครมาไหมเมดไม่มาเมดไม่มา เสร็จผมมาดีกันถ้าเมดไม่มาแบบนี้อะ ธนิตบัฟฟ้านายถูกขโมยไปแล้วเพื่อน เอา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 ระวังนะระวังนะเฮ้ยเฮ้ยโทษทีอลิสเพื่อน โทษทีโทษทีเราแก้แค้นให้แก้แค้นให้แล้ว สนิทเพื่อนจะเอาเหรอเอาเหรอเราสองคนนะ ไหวไหมล่ะ มังกรต่อนะมังกรต่อ เฮ้ยเฮ้ยเขามาว่ะเขามาว่ะโจ๊กเห็นไหมโจ๊ก โจ๊กเห็นไหมเพื่อน เขามาว่ะโจ๊กใส่แล้วว่ะโจ๊กใส่แล้วว่ะเดี๋ยวเราตีมังกรให้เราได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 ้ เราได้เราได้เราได้เอ้ยเอ้ยผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บเข้าในวงไฟว่ะผมเจ็บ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 มากผมเจ็บมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีมเราเอาว่ะทีมเรามาทีมเรามาทีมเรามา เพื่อนเพื่อนผมกำลังไปเพื่อนผมกำลังไปผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้วผมช่วยอยู่สวยสวยสวยเฮ้ยซันนี่เขาจะเอาอีกวะ พอก่อนมั้งเพื่อน แยกย้ายกันไปฟาร์มเถอะเราว่านะ เราสงบศึกกันก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันใหม่นะ เราขอคลิปกลางเลยได้ไหมเพื่อน สวย thank you thank you แล้วก็ไปเอาฟ้าของเรานะ ซันนี่เขาก็น่าจะไปเอาฟ้าของเขาเลยมั้ง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ตีตี
super creep
เออเล่นบนเล่นบนเพื่อนรอแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปช่วย มามาล่อมันล่อมัน ล่อมันนั่นแหละ นั่นแหละสวยสวยสวยเรามาแล้วเรามาแล้วปอปอปออันติว่าวอันติว่าวอันติว่าวไม่รอดหรอกสวย สวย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 เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนตีคลิปเนี้ยเดี๋ยวเราเคลียร์คลิปบนให้เพื่อน เอาแหละนั่นแหละป้อมบนได้นะผมว่าป้อมบนได้นะ ได้ปะแบบนี้ก็ได้ไม่มีใครมาเฝ้าได้แน่นอน เฮ้ยบับแดงเขายังอยู่ไหมผมว่าอยู่อะผมว่าอยู่ผมว่าเอ้ยนี่ไงนี่ไงสนิทเราขอบับนายแล้วนะถ้านายไม่มาเราขอนะ นายไม่ค่อยใช้ไงเราขอเลยอ่ะ เอา dark ต่อไหม สวยสวยสวย เฮ้ยเราเรียกมาวะเราเรียกมาวะ เราเรียกมาวะแล้วไงล่ะแล้วไงล่ะเราเรียกแล้วไงล่ะเพื่อน เฮ้ยใครได้ dark วะเฮ้ยมันได้ dark อีกแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิมาดิผมผิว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 ผมหลบไปผมหลบไปเฮ้ยซันนี่เขาจะแตก ซันนี่เขาจะแตกว่าไง ผมน่าจะไล่ไม่ทันนะขอป้อมกลางก็แล้วกัน สวยสวย เฮ้ยเล่นล่าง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 อ่ะเล่นล่างอ่ะเราขอฟาร์มคลิปก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราไว้ค่อยเจอกันเพื่อน ความแดงแป๊บฟังแดงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเล่นแล้ววะเขาเล่นแล้ววะเขาเล่นกันแล้ววะเขาเล่นกันแล้ววะเขาเล่นกันแล้ววะผมกำลังไปเพื่อนรอแป๊บนึง
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
ได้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 แตกสวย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 
Ultimate.
ป้อมกลางป้อมกลางป้อมกลางผมกำลังไปเพื่อนเอาสนิทสนิทเราไม่ต้องยุ่งกันนะเฮ้ยเลนกลางเข้ามาสองวะผมว่าผมไหวผมว่าผมไหว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมว่าผมไหวผมว่าผมไหวผมว่าผมไหวผมว่าผมผมผมไหวผมไหวไปเฮ้ยเฮ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหมวะขาดเอาไหมผมเอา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 อยู่ผมเอาอยู่ผมเอาอยู่ผมเอาอยู่เพื่อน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 สู้เฮ้ยเฮ้ยรอดได้ไงวะเฮ้ยเมื่อกี้ผมรอดได้ไงผมนึกว่าผมผมแตกไปแล้วนะเมื่อกี้อะเฮ้ยเฮ้ยผมก็เก่งเหมือนกันนะขอไปคลิปบนก่อนแต่ว่าเรื่องอื่นค่อยเรื่องอื่นค่อยว่ากันขอคลิปบนก่อนรวยรวยอ่ะรวยรวยอ่ะแบบนี้อ่ะผมเทคหมดอะผมอ่ะผมป่าสายเทคอยู่แล้วอ่ะ
An ally has been defeated.
ไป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 เฮ้ย Nakroth ผมผิว Nakroth ผมผิวอยู่ตีอยู่ตีอยู่เพื่อนตีอยู่ผมตีอยู่ผมตีอ่ะผมตีคีปอยู่อ่ะเฮ้ยซันนิกซันนิกเขาเอาตีปลาฟ้าอยู่วะขอได้ไหมขอได้ไหมขอได้ไหมปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยเฮ้ยขอได้ว่ะอีเสียดายมังกรก็แล้วกันปั๊บหลบทีนึงเอาเพื่อนโดนยกขอเพื่อนเฮ้ยเสียดายฟ้าตัวนั้นอ่ะเพื่อนเสียดายจัดเลยแล้วก็ฟาร์มไปเลยเฮ้ยเลนกลางเข้ามามาเต็มเลยเลนกลางเข้ามาเต็มเลยเลนกลางอ่ะเลนกลางทำอะไรกันอ่ะเลนกลางอ่ะเฮ้ยเลนกลางทำอะไรกันอ่ะเฮ้ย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 ทำอะไรกันอ่ะเฮ้ยเลนเฮ้ยเขาเฮ้ยเขาลุมอ่ะเขาลุมโซมอ่ะเฮ้ยเพื่อนอย่าลุมหมาสิแบบนี้ไม่ดีนะเอาทาชิทาชิมั่วนะทาชิมั่วนะแบบนี้มั่วนะมั่วนะมั่วหมดนะมั่วหมดนะมั่วหมดนะเอาเอาสนิทสนิททำอะไรอ่ะสนิทสนิททำอะไรอ่ะแบบนี้ทำอะไรอ่ะเฮ้ยแวนแวนแวนผมจะไปล่อแวนหน่อยเพื่อนว่าได้ไหมเฮ้ยเคลียร์คลิปก่อนเคลียร์คลิปก่อนเพื่อนว่าได้ไหมเพื่อนว่าได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรออันตีก่อนผมมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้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 ยอะไรเนี่ยเอาจริงดิเพื่อนเฮ้ยอะไรเนี่ยผมเงินเจ็ดพันแวนเงินห้าพันทำไมแรงจังอ่ะโจ๊กจัดการมันโจ๊กโจ๊กเราเชื่อในฝีมือนายนะโจ๊กนายต้องทำได้จังหวะนี้โจ๊กไปโจ๊ก flicker โจ๊ก ulti ปุ้งแตก นี่ไงสมแล้วที่เป็นสจวต เป็นมือปืน มือปืนลูกโม่นะ นี่นี่ไงนี่ไงไอไอดาบนี่ไงดาบนี่ มีน้องชายในคอมเมนต์น้องน้องชายอะไรนะ เอฟ ซี น้องชายผมอะ เขาว่าแนะนำให้ออกอันนี้นะ ผมก็เลยออกตาม เดี๋ยวลองออกดูว่าเป็นไง ผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องใช้ตอนไหนเหมือนกัน เฮ้ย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 เอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอ ผมตี dark อยู่เพื่อน ผมตี dark อยู่ ผมตี dark อยู่ ผมตี dark ได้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 สู้เอ้ย สวยว่ะ สวยสวยสวย เอารอเลี้ยวรอเลี้ยวรอเลี้ยวมั่วนะรอเลี้ยวมั่วนะรอเลี้ยวมั่วนะอะไรแบบนี้มั่วมั่วนะ เราเลี้ยวอย่าลกสิ อย่าลก อย่าลก สวยแล้วเพื่อน เราเล่นสวยจัดเลยอะตอนนี้ เพื่อนดันคลิปบนหน่อยไหมเพื่อน เอาทาชิจะเอ๋เพื่อน เอาอันติทำไรอะอันติทำไรอะแบบนั้นอะเอาเอาเฮ้ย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 แปลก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 ในกระตุกในกระตุก ในกระตุกนะเมื่อกี้อะ เอาเอาแวนแวนไม่กลับอ่ะเพื่อน เอาแวน เอาเอาเอาแวนเอาเอาได้อีเลนสวย นึกว่าจะแตกเมื่อกี้ เอามีน่าทำอะไรอะมีน่ามีน่าไม่กัดป้อมเหรอเพื่อน เฮ้ยป้อมล่างเนี่ยป้อมล่างมาเร็วๆมากันมาเร็วมากันมาเร็วเอาสนิทมาแล้วปุ๊บเอาเอาแบบนี้มั่วเอามั่วมั่วแบบนี้มั่วแล้วมั่วแล้วอ่ะ เอานายนายอย่าเข้ามั่วแบบนี้สิ ต้องให้เราสอนไหมนายอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอาวะ เอาวะ รอเลี้ยวอ่ะผมอันตีอยู่ผมอันตีอยู่ผมอันตีอยู่แตกแตก โจ๊กเกอร์แตก โอ้โหช็อตเมื่อกี้โคตรเทพเลยอ่ะ แตก double kill Victory เป็นไงกันบ้างครับคลิปนี้ หากใครชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปใหม่นะ บ๊ายบายครับ